ครับพอดีวันนี้ว่าจะซ่อมนะครับ ซ่อม พระกิ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผม แต่ว่าองค์นี้นะครับ ฐานตรงฐานพระนี่จะปิดด้วยแผ่นทองแดงนะครับ แล้วก็จะมีเลข เป็นพศนะครับ แล้วก็จะ ก้นนะครับสำหรับก้นนะครับ ก็จะมีการเจาะนะครับ เจาะเจาะฐานนะครับ แล้วก็จะมีอุดกริ่งนะครับ โดยเป็น
น้องพัน
เนื้อนวโลหะเม็ดกิ่งนะครับ ในการอุด ครั้งก่อนนะครับ ใช้กาว พลังตะปูไม่อยู่นะครับ ก็เลย ใช้กาวอเนกประสงค์ลองดูนะครับ เป็นแผ่นทองแดงนะครับ แผ่นทองแดง เป็นพระสายลกนะครับ พระกิ่งสายลกพระพุทธเจ้าของหลวงปู่อ่องนะครับ ซึ่ง สร้างตามตำราของสำเร็จลุนนะครับ ผมหลวงปู่ยาท่านสวนศิษย์ผู้พี่นะครับผม เป็นเนื้อ นวโลหะหล่อดินไทยนะครับ วันนี้จะลองซ่อมนะครับ ซ่อมอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ใช้กาวอเนกประสงค์ลองดู
จะไปอุ่นข้าวใส่ไมโครเวฟตักข้าวอุ่นใส่ไมโครเวฟนี่แม่จะแกะกุ้งค่ะ แล้วมาแกะก่อนถุงเรา คือก่อนกุ้งไม่จอดร้องถุงเหมือนข้างๆเลย
ปิดปิดด้วย นะครับบรรจุกิ่งเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะ ทาด้วย กาวนะครับ กาว เป็นกาวน้ำอาจจะเวลาทาต้องระวังนิดนึง นะครับผม อืมครับ อุ้ยเป็นกาวคล้ายๆกาวตาช้างนะครับ ทาต้องระวังนะครับแป๊บเดียวครับแห้งนะครับ อุ้ยอันนี้หลุดนะครับ เป็นกิ่งนะครับ ต้องระวังนะครับนี่ แล้วก็จะลองปิดดูนะครับ ปิดดูว่าจะได้ไหม นะครับ เป็นกาว อเนกประสงค์นะครับ ปิดฐานพระกิ่งดูต้องลองดูว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ
หยุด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 อย่าเพิ่งไปหยุด หยุด
แต่ตอนนี้ก็คือ อาจจะ
ย่างได้แล้วเว้ย
เลอะนะครับ เลอะ หรือ กระดาษทิชชู่นะครับ ต้องขออนุญาต เอาฐานพระกริ่ง ลงนะครับ เพราะว่าเวลาเรา อันนี้กลัว กาวนะครับ จะไปติดตรง ฐานเวลาเขย่านะครับทำให้พระกริ่งไม่ดังนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ น่าจะอยู่นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ลองซ่อมดูว่าจะได้หรือเปล่า ครับ เป็นการ ปิดฐานพระกริ่งนะครับ ด้วยกาวอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งก็เป็นพระกริ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงปู่อ่องนะครับ ทางจังหวัดอุบลนะครับ ก็เป็น มีการสร้างพุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์มากมายนะครับ มีจำนวนมวลสารร้อยแปดนะครับ ในการนำมาเป็นส่วนผสมนะครับ วันนี้ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ